สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ DJ.Switer Channel กับรายการ DJ.Switer นั่นเองครับผมตอนนี้อยู่กับผมนะครับ DJ.Switer นั่นเองครับผมตอนนี้อยู่กับเกมเดิมครับฮีโร่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละลืมชื่ออีกแล้ว นั่นเองครับผมโอ้ยถามว่าตอนนี้อยู่ด่านไหนครับด่านสองด่านสองไม่ใช่แล้วนะด่านสองผ่านแล้วเล่นตั้งนานก่อนจะผ่านด้วยบอกไว้ก่อน เจอลองบอสละ โอเคตรงนี้แหละ ไม่ต้องตามกูมามั่งไม่ได้เหรอฮะ ลองบอสเนี่ย ยูมีลาย เดี๋ยวจัดจัดให้ตรงหน่อยดีกว่า โอเคเก็บของ พื้นที่นี่ก็สวยมากเลยนะครับผมทำไมมี monster ได้วะเนี่ย โอเคครับเก็บของฮะ เก็บของก่อน ของรู้สึกจะเยอะเกินไป แล้วก็มาซื้อของกันหน่อยครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมเดิมนั่นแหละ แต่ครั้งนี้นะผมผมจะบอกไว้ก่อนนะครับผมเออเหมือนทุก part นะครับผมว่าจะมีเสียงเนื้อหาเว้ย เชียร์แล้วมาแก้วมาแก้วมาแก้วอือหืออือหือ กูไม่ชอบจริงๆเหนื่อยหลบจนเหนื่อยสัตว์ เวสิบสี่ได้ฮะ ได้ครับไม่ว่ากันครับ ไม่แคร์ฉันไม่รักก็ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องมาห่วงใยฉัน โอ้ย ถึงเป็น โอเคครับผมไปเก็บของด้านบนเนี่ย ไม่ใช่ด้านบนนี่ตัวนี้เหมือนเหมือนบอสคราวที่แล้วเลยฮะ หน้าตานะหน้าตาเฉยๆ ไม่ใช่ว่ามันเก่งเหมือนบอสคราวที่แล้วนะ เยดโด โอเคโอเค เก็บของเก็บของ speed น้อยฮะ ขยับเข้ามาหน่อยนะโอเค จะลวดไปเลยแมกนัม แมกนัมล็อกเก็ต โอ้ย โอเคครับ ไปกันเลยครับ next wave ยึดยึดยึดหนึ่งยึดสองยึดสามยึดสี่ห้า ยึดเชี่ยตรงนั้นอะไรอ่ะ อ๋อเป็นกับดัก สำหรับพวกที่เชี่ยที่ควายหลงเข้ามานั่นเองครับผม ช่างมันดอน monster อยู่ด้านล่างสินะ ไปฆ่ามันแม่งถึงที่เลยจะไหมเนี่ย แล้วตอนนี้แขกรับเชิญของเราก็กลับมานั่งที่เดิมแล้วนะครับ นั่งมองตาถลนเลย พูดหน่อยสิ Meteooo คุง
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับผม เออ ต้นรายการลืมบอกด้วย ว่าคลิปนี้มีเสียงที่ไม่ไพเราะเต็มไปหมดนะครับผม ดังนั้นกรุณาใช้วิจารณ์ญาณกับจักรยานในการดูด้วยนะครับผม <laughs> ทำไมถอนหายใจทำไมไอ้คำว่าจักรยานมันไม่ดีเหรอ
อืมเอาจริงๆนี่ได้อัพเพิ่มธนูไงสูงสุดสี่ดอกไง
ยังไม่อัพ
อัพไปตัวล็อกเก็ตด้วย มันช่วยเราเยอะ มันเป็นจรวดติดเตา
โอเค เอ้า
เสือกโง่ด้วย
กับดักเหรอ
แม่งเสือกโง่ด้วย
ก็เสือกไม่บอกกูอะ เอาไลน์ขึ้น
อะไรแต่แต่ดูดมา
เวลาอัดรายการเขาห้ามเลยใช้โทรศัพท์
ไม่ชื่อผู้โชคดีฮ่าฮ่าฮ่าโดนยิงตรงไหนบุก เพื่อนกู
โอเคฮะ ไปเว็บต่อไปกันเลย เว็บที่สิบหกครับผม อ่า ตั้งให้ตรงนิดนึง มึงไปขำน้องเอิญได้ไหมอ่ะ กูรู้ว่าขำเรื่องเพื่อน
เพื่อนในโรงเรียนดี
สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็ถ่ายกันวันที่เท่าไหร่ เฮ้ย
อะไรอะไร
อ้าว เราไปเหยียบกับดักเอาอีก คิดว่าหลบได้นะตะกี้
ใส่เกาะเยอะๆอะหลบได้แน่
โอเคฮะ ออกไปจากสตูดิโอแป๊บหนึ่งนะครับผม มาแล้วครับผม ลองบอสนะ
โอ้ยเหยียบกับดักไว้หมดเลย
โอ้โห ลองบอสกับ monster ธรรมดาที่ตัวใหญ่นะครับผม
เซเว่น เซเว่น
Good hit comma อะไรอะ แสดงว่าดีเกินไป โอเคครับ
เออมา
อัพอะไรดี
เลย ดีนะ
สี่ดอกแล้ว
ร้อยสองดอก เฮ้ย แป๊บแป๊บ ไอเนี่ยอะไร
ฮะ ทำไมถึงได้ร้อยสองดอกงง
อ๋อ skeleton key ผมได้แหละ
อ๋อ นั้นไว้ ช่วยเหรอ
skeleton key skeleton key ได้
โอเคครับเตรียมพร้อมอะ
ร้อยดอก
รู้สึกจะเป็น อ้าว ยังไม่ใช่บอส
เวฟเจ็ดเวฟยี่สิบกว่ามั้ง หรือไม่ก็ wave สิบแปดไม่ก็ wave สิบเก้าไม่ก็ wave ยี่สิบไม่ก็ wave ยี่สิบเอ็ดไม่ก็ wave ยี่สิบสองไม่ก็เวฟ
เงียบไปหน่อยได้ไหมครับ สมาธิในการเล่นแทบไม่มีเลยก็เพราะคุณนี่แหละ
ยี่สิบสาม อัพเป็นสี่ดอกหรอ
นานแล้ว ตะเกีย
มันไม่นาน มันไม่นานเลยกาแฟที่ บอกกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวบ้านคุณสิครับ
เกมนี้โหลดได้ในทั้ง Android และ iOS แต่ iOS เสียเงินนะจ๊ะ
ไอ โอ เอส เสียเงินเหรอ
อืม iPad เสียเงิน
ไอ อี แปด ฮะ อีแปดเสียเงินนะ
อืม
อี แปด
ใน iPad เสียเงินแต่ใน Android ไม่เสีย แต่ใน iPad มันจะแบบ
มาแล้ว ทำไมจะโหลดไม่ออกล่ะฮะ
อัปเดตเร็วกว่า มันต้องอัพจรวดเยอะๆ
อ้าวมาแล้ว
แป้งโทซิงเกต ใครโดนนี่
หลบ
แร่งเลย
หลบอยู่หลังเนี่ย โอ้ยบอสสอง
ป้อมน่าจะมี
บอสเล็กสองตัว
อืม
กูดคอมมากันเลยทีเดียว
สองตัว โดนแน่ โดน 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 น่านโดน
โดนอะไร โดนอะไรเหรอ
โอ้ย เลเซอร์ โดนปุ๊บตายเลยนะ
จริงดิ
อืม
กูวิ่งก่อนนะ
เลเซอร์มันจะเป็นลูกบอลสีฟ้าโผล่มา
โอเคฮะ
มันพังป้อมเราได้นะ
แล้วก็หลบไปเรียบร้อยแล้วฮะ เอาจริงดิ สวยแล้ว ป้อมคุง <laughs> ป้อม ยัง
<laughs> โอ้หายไป
ดวงมันจะดีอะไรขนาดนี้วะ ป้อมคุงยังไม่ไปใช่ไหม ป้อมคุงโอ้โหแต่
แต่ว่าป้อมมามันเกาะแข็ง โดนนิดหน่อยคงไม่เป็นไรมั้ง
ดูป้อม ทำไมเลือดมันเหลือน้อยจัง
เน็กเว็บเลย
น่ามาแล้วฮะ
บอสมาแล้ว
พูดยังไม่กับคำ บอสตัวนี้เป็น
บอส บอส เหลืออีกสองเวลคุณจะได้ ป้อมแบบนี้แหละ แต่ว่าเป็นยิงสามดอกแต่เลือดน้อย
บอส skeleton เนี่ย ปล่อยให้มันยิงไปก็ได้เนี่ย ทำไมมีสองตัว อ๋อไม่ใช่ หุ้ยสวยละ อยู่ตรงนี้
หมวกป้อมพัง
โอ้ยแสดงว่าตัวนี้ตีแรงนะเนี่ย ป้อมถึงกับพังอะไรทีเดียว
เลือดเจ็ดพันอะตีแรงไหม
ตีไม่แรงหรอกมั้ง กูดคอมมาอะไรตอนนี้
พังไปอีกป้อม จะพังไหม จะพังไหม ป้อมจะพังไหมอ่ะ ป้อมพัง
ป้อมพังมันตาย เอาดิ แลกกัน
อดีตแรกกันแรกกันแรกกัน
แลกกัน
แรกกันนะเออ
แลกกัน
แรกกัน
พอเรา
ฮัลโหล
พอเรา
Survivor
โซเวโวนป้อง
เอ้ยอย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้า
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ เป็นดาบ เป็นดาบ ดาบนี่ น่าจะแบบเพิ่มสเต็ง
กูเก็บมายังเนี่ย อ๋ออยู่นั่น
ยังไม่ได้
เจอละ
Achievement Unlock บวก
เย็ดโด
เห็นไหม Achievement Unlock มันบวกแค่หนึ่งเอง รู้แล้วใช่ไหมว่ามันหายาก
ไม่รู้ดิ
เออ บัตจ้าจอร์ดมันยากมากเลยครับ
งั้นเราเข้าไปกันเลยครับ ตายกันเลยดีกว่า
มีกุญแจร้อยสองดอก มันเยอะไปไหน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ด่านนี้ยาก ด่านนี้ยาก วางป้อมก่อนเลย
โอเค
ถ้ามาด่านนี้ได้ต้องเวลสิบสอง
เรารู้เท่าไหร่วะเนี่ย
เวลสิบ เวลสิบสองเพื่อ เพราะว่าด่านเนี้ยป้อมยิงแบบยิงสามอันจำเป็นมาก ยิงโค้งได้ด้วย
โอเคฮะเก็บของก่อนเก็บเลือด วุ้ยเชี่ยตัวอะไรใหญ่ๆอยู่ด้านหน้าว่าแล้วตัวเชี่ยนี่เอง ไอโซซีเรียสมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมไอเชี่ยเอ้ย
เอ้ยหีบเปิดได้มีกุญแจ
รู้ฮะ
เราจะมาเปิดหีบกันนะครับผม
โอเคเราไปเปิดหีบ
เราจะมาเปิดหีบกัน
แต่ตอนนี้เวฟมันยังไม่จบนะ
เปิดไปเถอะ
แน่ใจเหรือว่าจะเปิดหีบ
เปิดแล้วได้เงินเยอะ เงินหกพันกว่าแล้วซื้อยาเลย เอ้ย ทุก
เจอแล้ว
กล่องกล่องสีเขียวมีโอกาสได้ยา
เอื้อ ตัวเฮียอะไรอีกโอ้โห ต้อง
ไม่ใช่ กล่องสีเขียวมีโอกาสได้ยา
โอเคครับ รู้แล้วเกิดอะไรขึ้น สร้างป้อมอันหนึ่งกัน โอเคเป็นสามป้อมแล้ว โอเคครับผม
ไปทำลายกล่องสีเขียวก่อน ทำลายกล่องแล้วได้สีเขียวแล้วได้ยา
เยดโด เนี่ยได้ยา
ยาอะไรมันจะไม่บอกนะ เอ้ย มันบอกแสดงว่าคุณเคยใช้แล้ว
ใช่เคยใช้มาแล้วหนึ่งรอบ
ดี เอ็ม จี Boost อ๋อ เป็นยาดี เป็นได้ยาดี ใช่ปะ
สีธัญญาเอาเลย
ลองใช้ดิ ลองใช้ดิลองใช้ดิ แป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งใช้นะ
หมดมันยังอ่ะ ยี่สิบวินะ
เอ้ยดี เอ็ม จี Boost นี่เพิ่มสปีดป่ะ ลองใช้ดิ ลองกดใช้ไปเถอะ
ดี เอ็ม จี Boost ครับเพิ่ม speed ไหม ก็เร็วขึ้นนิดนึง
อ๋อ
โอเคพังตรงนู้นแล้วมาใส่ตรงนี้ทำเพื่อใคร โอเคครับ เว็บต่อไปกันเลย
wave ที่สิบ ถ้าจำไม่ผิดมีบอสเวล wave ยี่สิบสองหรือ wave อะไรนะ wave ยี่สิบสามมั้ง
โอเค เหมือนเป็นแบบว่าธนูดาวกระจายอะไรแบบนั้น นี่เรากำลังแข่งกับตัวธนูกันเองนะ มาเอาเงินมาไอ้หนู อันนี้ไอ้หนูคงจะสู้ได้สินะมา เชียร์ตัวใหญ่อีกแล้วเหรอ ไม่ต้องกดหรอกนะ โอเคเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้หนึ่งอัน โอเค หรือว่าไม่เปลี่ยนวันหลังไม่เปลี่ยนดีกว่าสัตว์ รู้สึกมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเคฮะ เงินบาน
Wave
Let's go to next word.
ถ้ายังมีสติอยู่ขอขอพูดเลยนะครับ ว่าควรใช้เงินให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณตายแล้วเงินที่คุณสะสมมาทั้งชีวิต มันจะหายไปกับตราเลยนะครับ
นี่คืออะไร
เป็น question mark อยู่แสดงว่าคุณยังไม่เคยใช้
ใช่ไม่เคยใช้ เอาละเราไปสร้างป้อมนะ
ลองกดใช้ มันไม่ใช่เพิ่มเลือดเหมือนกัน เอาเพิ่มเลือด
เรา โอเคฮะ โอเค ใส่ป้อมหนึ่งเต็มพร้อม next wave อ้าว
กล่องตกลงมาจาก ท้องฟ้า
what is this what is this โอเค
เงิน ถ้ายังมีสติอยู่
ใช้แม่ง
ผมพูดไปแล้วนะ ใช้เงินให้หมด
ใช้แม่ง ใช้อะไรดี
ซื้อเลือดสามพัน แล้วก็ที่เหลือก็อัพบวก status เลย
โอเคฮะ
status speed
ความเร็ว speed แล้วก็การต่อสู้ นี่เอง อัพแม่งให้หมด
แล้วที่เหลือ speed หมดเลย
เอาดิ เอาแม่งให้หมดเลย
แล้วก็บวกบวกเกาะด้วยบวกเกาะบวกเกาะ เกาะ
เอาดิ ระดับโหดนะฮะ โอเค ไปเก็บเงินนิดนึงนะ
เก็บเงินได้ห้าร้อยบวก speed เพิ่ม
Next wave ครับ รู้สึกว่าต่อไปน่าจะยะน่าจะเป็น
แต่เอาจริงๆเอามาพนันกัน
ว่า
wave ต่อไป ถ้าเกิดมีบอสออกมา ถ้าเกิดมีบอสออกมานะ พนันกัน คิดว่ามีบอสออกมาไหม
ไม่รู้ล่ะ
Dungeon ปรากฏครับ นี่คือ dungeon นะ dungeon มันจะเปิดพอแบบเหมือนแบบ คือ
ไว้สำหรับอะไร
ไว้สำหรับเป็นแบบ dungeon อ่ะจะได้ของ คือคุ้มอ่ะ ถ้าลง dungeon
อ้าว full health เออช่างมันเก็บ full health อะ
ดี เอ็ม จี Boost Full Health Full Health Full Health เก็บไว้ Full Health ก็ ยาที่เราซื้อมา
แล้วเราจะ เข้าไปไงอะ
เข้าไปก็ต้องรอให้มันเปิดก่อน สู้บอสให้เสร็จก่อน
เชียร์มา โอเคครับ ปล่อยให้มันสู้ไปกัน แล้วเราก็ไปเก็บ ชั่วมาก ไม่เป็นไรมาดูมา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  มาธนูทำไมอู้เชี่ยจอมเวท
จอมเวทเก่งมาก
เออ
ตัวเนี้ยเกลียดสุดเลย
เขาจะรู้ว่าเก่งนะครับ
นี่ เปิดแล้ว dungeon เปิดแล้ว แต่เว็บต่อไปสู้บอส
แล้ว
สู้บอสเสร็จแล้วค่อยลง dungeon ดีกว่า เพราะ dungeon ก็ยากพอสมควร
ไม่ใช่บอสนี่หว่า
<laughs> ไม่ใช่บอสแล้วทำไมไม่ลง dungeon นั่นน่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
เพราะว่าต้องเสร็จ wave นี้ wave dungeon ถึงจะเปิดอีกรอบ
คิดว่า
แต่ dungeon นี่หาทั่ว map เลย ยังไม่เจอ แต่ทำไมคุณเจอ ผมไม่ยอม
กูมันเมพอะเข้าใจหน่อยเซ่ คนที่เก่งส่วนใหญ่จะเจอแต่ของดีๆกันนะ
เหรอ
ใช่ ตะโกนอะไรตั้งหนาเอื้อ
ไม่ยอม ไม่ยอม
เอื้อเชียร์แล้วจะเข้าไปให้มันยิง ตุ๋ยเล่นทำไมวะเนี่ย โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะผมขอขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าเออเดี๋ยวผมทำ part หน้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องตัดวิดีโอนะครับผม
dungeon เปิดแล้ว
ห้ามเกินห้ามเกินยี่สิบห้ามเกินประมาณนั้นก็พอสำหรับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ part หน้าเลย part หน้าเลยฮะ